เมื่อกี้ท่านพูดถึงเรื่องความหลงอะค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออตัวเองก็มีประสบการณ์เหมือนกัน ในมุมของตัวเองก็จะเป็นเรื่องของหลงยึดมั่นถือมั่นว่า อันนี้เราทำมาถูกแล้วนะ ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แต่เราจะไม่รู้ตัวเลยว่า ถ้าไม่มีคนมาบอกเราอะเราจะไม่รู้ในในในเท่าที่เจอมานะคะ เราก็คิดว่าอันนี้ดีสุดแล้วเราก็เลยมุ่งหน้าทำไปยิ่งได้เจอมีเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งมาส่งเสริมว่าอ๋อดีดีดีถูกแล้ว สมมติว่าเราผิดอยู่แล้วเขาไม่บอกเราตามตรงอะค่ะ เขาก็จะเราก็จะเข้าใจว่าสิ่งนั้นอะดีเราก็เลยจะทำต่อ แต่ว่าแต่ทีนี้เราจะมารู้ตัวอีกทีตอนที่มีเพื่อนมิตรดีจริงๆที่เอาภาระน่ะมาบอกเรา ว่าเอ๊ะทำไมถึงทำแบบนั้นไปในใจคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ย ถ้าเป็นถ้าเป็นเขาเขาจะไม่เขาจะไม่ทำอะไรแบบเนี้ยค่ะ เราก็เลยเริ่มมาสำรวจตัวเองอีกทีอ้อ เอ้ามันพร่องไปเหรอมันไม่ดีไปเหรออะไรเงี้ย ค่ะ ทีนี้ ปิ่นก็จะโยงมาอีกข้อนึงก็คือที่เราเห็นเนี่ยมันจะมีของเราก็จะหลงตามความยึดของเราไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแต่ทีนี้มันก็มีประเภทหนึ่งอีกประเภทหนึ่งที่ว่า หลงว่าตัวเองบรรลุธรรมอะค่ะท่าน
<laughs>
มันจะมีคนแบบนี้อยู่แล้วทีเนี้ยถ้ากรณีแบบนี้เราจะ ต้องทำยังไงหรือว่า ถ้าเป็นท่านสมณะท่านสมณะจะช่วยยังไงหรือว่าคนแบบนี้เขาจะต้องเจอแบบไหนเขาถึงจะได้รู้ตัวว่าเขาหลงอยู่อะค่ะ
ไอ้นั่นไงในข้อสอบมีข้อหนึ่งอ่ะพอเราอ่านข้อสอบใช่ไหมคนที่บอกว่าหลงว่าตัวเองเป็นอรหันต์แล้วตัวเองก็ไม่ได้เป็นแล้วก็ประกาศไปเนี่ย ผลก็คือเขาก็หน้าแตกเองเมื่อกิเลสโผล่ <laughs> เพราะนั้นเขาประกาศแล้วเขาไม่ติดไม่ชอบเช่นบางคนบอกโอ้ยฉันหมดเรื่องกามแล้วเอ้าเดี๋ยวเขาเผลอไปเนี่ยเนี่ยก็ไปมีแต่งงานไปซะ <laughs> เขาก็หน้าแตกไปเองไงเราก็ไม่ต้องไปรีบให้เขารู้หรอกเขาเขาก็รู้ไม่ได้เขาคิดว่าเขาได้จริงๆอะไรเงี้ยซึ่งพุทธเจ้าไม่ได้ปรับอาบัติด้วยนะ ขนาดคนที่ หลงว่าต้องเป็นอรหันต์แล้วก็ตัวเองก็ประกาศว่าตัวเองเป็นอรหันต์แต่ตอนหลังว่ารู้ตัวเองไม่เป็นเอ้ยไม่ได้เป็นอะไรเงี้ยพุทธเจ้าก็ไม่ได้ปรับอาบัติเพราะว่าเขาหลงจริงๆหลงคือมันไม่รู้ มันเหมือนคนตาบอดอะอะไรเงี้ยคนตาบอดก็คิดว่าเออฉันเห็นท้องฟ้าท้องฟ้าเป็นรูป สีเขียวๆว่างั้นนะ เออ ตาบอดแต่ว่าท้องฟ้าของสีเขียวๆไอ้คนตาดีบอกท้องฟ้าสีเขียวที่ไหนมันเป็นสีฟ้า บอกไงเขาบอกสีเขียวสีเขียว วันหนึ่งเขาไปผ่าตัดตามาตาดีอ้อท้องฟ้าสีฟ้าคล้ายๆอย่างนั้นแหละ ไอ้คนตาไอ้โมหะเพราะนั้นคนที่กำลังโกรธอยู่เนี่ย ขณะที่ตัวเองกำลังโกรธอยู่ในโมหะเต็มที่เนี่ยโอ้ไม่รู้หรอกว่าตัวเองกำลังโกรธอยู่ถึงขนาดฆ่าคนได้ฆ่าพ่อฆ่าแม่ กองข้าวน้อยฆ่าแม่คิดดูโมหะขนาดนั้นพอพอฆ่าเสร็จแล้วกินข้าวอิ่มแล้ว เออ หายหายอิ่มอิ่มมันมันมันหมดหมดไอ้กิเลสเรื่องกามกินมันหายไปแล้วโอ้ยแม่ฉันตายเพราะว่าฉันอะไรคิดดูขนาดนั้นพุทธเจ้าจึงเปรียบหนักมากเลยว่าเหมือนกับ ไอ้พ่อแม่ เดินไปทางไกลกันดารพร้อมลูกน้อย พออาหารหมด ไม่มีอาหารกินตัวเองจะตายกันหมดบอกฆ่าลูกเอาไปทำเนื้อแดดเดียว เก็บใส่ถุงไว้กินไปเป็นเสบียง แล้วกินไปก็คร่ำครวญบอกว่าลูกฉันอยู่ไหนลูกฉันอยู่ไหน <laughs> คิดดูโมหะขนาดนั้น คนที่ไม่รู้ไม่รู้จริงๆเราเองก็ ไม่ไม่ถ้าไม่หมดกิเลสนะระดับแบบอรหันต์อนาคามีเนี่ย มันก็จะมีโมหะอยู่ในสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเป็นกิเลส อันนั้นเสี่ยงมากในการกระทำอยู่คนเดียวแล้วเราคิดว่าเราเนี่ยได้เราบรรลุเราอะไรต่างๆเนี่ย โอ้โห มันจะมันเสียเวลามากเลยนะคนโมหะเนี่ยเพราะคิดว่าตัวเองบรรลุคิดว่าไม่มีจะใช้ชีวิตอย่างนั้นไปอีกไปเรื่อยๆเลยนะ เนี่ยเคี้ยวหมากอยู่อะคิดดูสิ เนี่ยมันไม่สิถึงจำเป็นสมมตินะไม่ใช่ไม่ว่าใครนะเนี่ยเดี๋ยวไปว่าคนอื่นเอาบุหรี่ก็ได้ อ่าเป็นพระสูบบุหรี่อยู่ เพราะนี่สูบบุหรี่ก็เพื่อทำให้ปอดมันหายชื้นสมมตินะ <laughs> หาเหตุผลให้เข้าข้างตัวเองไว้ เออตัวเองไม่ติดบุหรี่หรอกแต่ก็สูบอยู่ทุกวันไปเรื่อยๆนะโอ้โหน่ากลัวจนกระทั่ง มีหมู่กลุ่มมีครูบาอาจารย์ที่ดี คอยบอกว่าเนี่ยเป็นกิเลสแล้วเขาก็ไม่กินไม่สูบบุหรี่กันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยนะก็ไม่เห็นตายเลยคุณยังสูบอยู่คนเดียวในนี้ อย่างเงี้ย โอ้นี่ถึงรู้เลยว่าฉัน ฉันติดบุหรี่อยู่ลองเลิกดูซิ โอ้โหมันยากนะเนี่ยใจมันติด อ้าวรู้สักกายะขึ้นมาละ มันจะต้องลงมือปฏิบัติถึงเห็นอาการกิเลสนั้นไง งั้นการเห็นอาการกิเลสว่าเรานี่กำลังโมโหขึ้นมาเนี่ย เริ่มแยกกายแยกจิตเป็นละ โอ้ นะไอ้กิเลสเราอาจจะลดไม่หมดอะแต่เราเห็นมันแล้วมันก็ยี่ถูกเราแยกออกละ เราแยกว่าอันนี้จิตดีนะอันนี้จิตที่มีมีโมหะนะ เออไอตอนที่มันเราเป็นอยู่ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นก้อนเดียวเลยนะเป็นเทวะเลยเต็มที่เลยเราก็จะกินให้ได้ไอเนี่ยเราทุเรียนผ่านมาละ ต้องซักเม็ดหนึ่ง <laughs> ซัดเข้าไปหนึ่งภูอ้าวเม็ดเดียวไม่พอเอาเป็นเป็นภูเลยเป็นภูเอาไม่พอเอาลูกหนึ่งเลย <laughs> โมหะมันไหลแต่ถ้าเราเริ่มมีสติปุ๊บพอ แม่กิเลสมันเยอะ นะทุเรียนผ่านมาละ มันผิดศีลนะเนี่ยเราตั้งศีลจะไม่กินทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย เอาเนื้อสัตว์ก็ได้ทุเรียนมันละเอียดไปเอาเนื้อสัตว์ก็ได้ เผลออีกละ เงี้ยเผลอไปกินอีกละ เออแต่ว่าตอนนี้กินมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะบางคนกินสามมื้อเหลือสองแต่บางคนกินมื้อเดียวอยากจะกินมื้อเดียวแต่มันไปเผลอนอกมื้ออย่างที่โยมวันก่อนบอกว่าเออมันกินไปก็รู้สึกละอายใจเนาะ เออนี่มันเป็นอาการกิเลสแล้วเนาะเอ้ยไม่กินละวางดีกว่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดอาการเรียกว่า จากการถือศีลมันจะมีหิริโอตปะมีตัวปัญญารู้ว่าอันนี้เป็นกิเลส พอรู้ปุ๊บว่าอ๋ออันนี้เป็นกิเลสกามแล้วนะ เนี่ยเจอผู้ชายผู้หญิงคนนี้ชอบคนนี้ไม่ชอบเออพอเกิดรู้ขึ้นมาละ แต่ว่าบางคนรู้ไปอีกสักวันหนึ่งไง คือแบบเราเผลอไปว่าไปอะไรเขาละเนี่ย พรุ่งนี้ค่อยนึกได้อ๋อเมื่อวานเราแบบ ไปว่าเขาอ๋อว่าเพราะว่าเรามีอารมณ์ไม่ดี อารมณ์โทสะ อันนี้ถือว่าเรายังโมหะอยู่ แต่ก็พ้นโมหะมาได้หน่อยแล้ว เพราะว่าเรารู้ย้อนหลังอ่ะ แต่ว่าถ้าเราแบบตั้งสติจริงๆเนี่ย เข้าไปเนี่ย เอ้ย เห็นอาการเลยขณะปัจจุบันนั้นน่ะ อันนี้จึงพ้นโมหะจริงๆ แม้ว่ากิเลสมันจะยังไม่ ไม่หมด ไม่หมดนะ มันยังโมโหอยู่นะ แต่ว่าเราสามารถรู้มันได้แล้วล่ะ ในปัจจุบันนะ อันนั้นคือพ้นโมหะจริงๆ แต่ถ้าได้รู้ไปหนึ่งวันน่ะ หรือแบบกินไปแล้วหมด สอง สอง ไอจะกินสอง ไอจะกินมื้อเดียวไปกินสองมื้อไปละ โอ้อิ่ม เออ นึกได้แล้วถือศีล <laughs> กินมื้อเดียวนี่หว่า อ้าว ตายแล้วหว่า เมื่อกี้กินด้วยอะไร อ๋อ กินด้วยความอร่อยอร่อย อยากจะกิน อันนี้มันก็ยังไม่ถือว่าพ้นโมหะสักทีเดียว เพราะว่ามันรู้ย้อนหลังไง แล้วเราต้องเอาใหม่ คราวหน้านะเดินผ่านตู้เย็น <laughs> โอ้ยอยากจะกินขึ้นมาละ เห็นอาการกิเลสโผล่ขึ้นมา ระหว่างมื้อ ไม่ได้ไม่ได้ เอาไว้กินในมื้อดีกว่า เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เห็นไหม อย่างนั้นก็ลดกิเลสในระหว่างวันได้ตั้งเยอะ มาเอากิเลสทีเดียวเนี่ย ในมื้อก็กินอร่อยก็ได้ สมมติตั้งศีลกินมื้อเดียวแรกๆอ่ะ กินให้เต็มที่เลย เอายัดทนานก็ได้อ่ะ แต่นอกมื้อกิเลสนอกนั้นไม่เอานะ เห็นไหม พอไปเจอผัสสะ ระหว่างนอกวันเนี่ยคือไม่มีสติไง ไม่เผลอใจไม่ห่างใจ จะเห็นเลยว่าพ้นโมหะในเรื่องกินหลายมื้อมาได้เยอะเลย แค่เราตั้งศีลระหว่างวันจะเห็นกิเลสความอยากกินนั่นกินนี่ขึ้นมาเนี่ยพ้นโมหะ แต่ถ้าไม่ตั้งศีลไม่ตั้งตบะแล้วก็ไม่ทำจริงนะ เมื่อกินเนี่ยเจออะไรก็กินเจออะไรก็กิน เนี่ยคือโมหะเต็มๆเลยไง แล้วก็ไม่นึกว่านี่เป็นกิเลสด้วย เพราะฉะนั้น เมื่อมีหมู่กลุ่มมีมิตรดีพาถือศีลนี่แหละ มันถึงจะพ้นโมหะ นะ อ้าวดีดีดีนี่เป็นตัวอย่างที่ดี